อันนี้ของพี่เอเหรอ
ไหน
เนี่ย
เออ แม่มักเอาเครื่องนี้ถ่ายแล้วก็ปล่อยไวไฟใส่แล้วก็อัปโหลด เพราะว่าเครื่องนี้มันอันนั้น มันกันสั่นได้ กันสั่นดี แม่แล่นถ่ายคลิปยังบ่เป็นหยังเลย
ก็มันแพงอะเครื่องนี้
แม่ไปถามราคาละ 18,000 เขาบอกว่าบ่มีใครใช้ดอกป้า รุ่นเนี่ยบ้านเฮาอะ บ้านเฮาขนาด 8,000 เขายังบ่ซื้อเลย เพิ่นว่า เล่นน้ำ เสียงเด็กน้อยหัวเราะอย่างมีความสุข คนเฒ่าก็เล่นคือกัน น้ำเย็นสบาย อยู่บ่ไกลกรุงเทพฯ ไปแป๊บเดียวก็ถึง นครนายก เขื่อนขุนด่าน ผู้ใดมีเวลาก็พากันมาเที่ยวเด้อ เพิ่นเปิดน้ำให้เล่น วันหยุดก็ได้ น้ำตกน่ะบ่มีน้ำดอก มีแต่น้ำเขื่อนนี่ล่ะ